สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ อาชีวะโชว์พลังซอฟต์พาวเวอร์ผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรม สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานเปิดการประชุมนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมซอฟต์พาวเวอร์อาชีวศึกษา OVEC Excellence in Creative Research and Soft Power โดยมีนายภูวดลมิ่งขวัญ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา กล่าวรายงานการดำเนินงาน นางสาวมนทินียงวิกุล ผู้เชี่ยวชาญอาวุโส สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารสถานศึกษา คณะวิจัย ตลอดจนผู้ที่สนใจจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วม ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์กรุงเทพค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Creative Skill Up by OVEC ร่วมกับ CEA หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมวิจัยที่ประกอบไปด้วยครูและนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ ได้พัฒนาผลงานที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น และซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชน ซึ่งมีผลงานนำเสนอจากทีมนักวิจัยทั้ง 24 ทีม ที่ได้รับทุนสนับสนุนรวมทั้งสิ้น 24 โครงการ ครอบคลุม 3 กลุ่มหลักได้แก่ กลุ่มศิลปะและบริการสร้างสรรค์ 5 โครงการ กลุ่มแฟชั่นและสิ่งทอ 9 โครงการ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหาร 10 โครงการ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวต่อไปว่า นอกจากการนำเสนอผลงานแล้ว ยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมไปถึงถอดบทเรียนที่สำคัญ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์อาชีวะ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.พร้อมให้การสนับสนุนเวทีที่แสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านซอฟต์พาวเวอร์ของนักเรียนนักศึกษาและครูอาชีวะจากทั่วประเทศ ตามนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล และการสนับสนุนจากกระทรวงศึกษาธิการ สู่การถ่ายทอดผลงานในครั้งนี้ ฝากทุกท่านนำนวัตกรรมผ่านการเรียนการสอนอย่างเช่น Fix It Center ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของอาชีวะ ในการสะท้อนบอกความเป็นอาชีวะอาสา ในการให้ความช่วยเหลือต่างๆ ให้ทุกท่านช่วยกันสะท้อนมุมมองผลักดันนวัตกรรมต่างๆ ให้เป็นที่ยอมรับที่จะนำไปสู่อัตลักษณ์ของสถานศึกษาชุมชน เพื่อยกระดับความสามารถของประเทศ ด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมอย่างยั่งยืนต่อไป
สำหรับการจัดการเรียนสอนอาชีวะนะครับผ่านนะครับการจัดนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งจะเป็นการดำเนินการนะครับในเรื่องของการจัดการการเรียนสอนให้สอดคล้องกับ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับของนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ซึ่งส่งผ่านมายังอาชีวะนะครับ ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับ ท่านก็ได้นะครับมอบหมายนะครับให้การดำเนินการการเรียนสอนดังกล่าวนะครับ ให้ตอบสนองนะครับต่อการ อนุรักษ์หรือทำรงไว้ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับของ ประเทศเรานะครับของชุมชนเราต่างๆนะครับทางอาชีวะเองก็ตอบรับในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็นะครับนำเรียนนะครับมาใช้ในการ เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับใน3ประเภทหลักๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ่านทางด้านอาหารนะครับ ทางด้านศิลปะสิ่งทอนะครับที่2นะครับที่3ก็คือทางด้านนวัตกรรมแล้วก็ศิลปะในการสื่อสารสมัยใหม่นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นการทำรงไว้ของการที่จะนำเอานะครับนโยบายการจัดการเรียนสอนเนี่ยผ่านเรื่องของการที่จะอนุรักษ์ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ สิ่งตรงนี้นะครับทางท่านผอ.ภูวดลนะครับสำนักวิจัยและพัฒนานะครับของทางสำนักงานคณะกรรมการศึกษานะครับ ร่วมกับทางสำนักส่งเสริมนะครับ สื่อสร้างสรรค์นะครับ องค์กรมหาชนนะครับ เป็นสำนักส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์กรมหาชนนะครับ แล้วก็ทางวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีนะครับ ก็ได้ช่วยกันในการที่จะดำเนินการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ผ่านการที่จะดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการต่างๆนะครับ โครงการวิจัยนวัตกรรมต่างๆ ที่ผ่านการเรียนการสอน โดยที่นำเรียนไปนะครับใน3ประเภทดังกล่าวนะครับ โดยที่จะมีน้องๆหรือวิทยาลัยต่างๆ ที่สนใจนะเข้าสู่กระบวนการนี้นะครับ แล้วก็เราคัดเลือกมาแล้วครับทั้งหมดจากสิ่งโครงการต่างๆ ที่ได้ นำไปเข้าสู่การพิจารณาทั้งหมด 24 โครงการวิจัยนะครับ ซึ่งก็จะแยกออก3ประเภทนะครับ จะเป็นผ่านทางด้านอาหารนะครับประมาณ 10 โครงการนะครับ ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ ประมาณ 5 โครงการครับ อีก 9 โครงการก็จะเป็นเรื่องของการแฟชั่นสิ่งทอต่างๆนะครับ ทั้งหมด 24 โครงการได้ทุนวิจัยต่อด้วยนะครับ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์กรมหาชนครับประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะครับ ที่เราก็ได้ดำเนินการนะครับ การจัดเรียนสอนนะครับ ก็เน้นนะครับในการที่จะดึงเอา อัตลักษณ์นะครับของชุมชนนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องของอาหารนะครับ ซึ่งก็ได้ดูแล้วนะครับใน 10 โครงการนะครับ ยกตัวอย่างก็คือของทางวิทยาลัยนะครับ อาชีวศึกษาสงขลานะครับ ที่นำเอานะครับสาหร่ายผมนางนะครับ มาใช้ในการทำ อาหารต่างๆ ให้เกิดขึ้นนะครับ เพื่อจะส่งต่อทั้งในเชิงธุรกิจนะครับ ในเชิงส่งเสริมชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นการให้น้องๆได้เรียนรู้ถึง วัตถุดิบที่เกิดขึ้นนะครับในชุมชนนะครับ หรือแม้แต่ทางวิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็นำเอา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ จากตัววัตถุดิบเช่นอย่างปลาตะเพียนนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายมากนะครับ ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เอาเกล็ดของปลาตะเพียนนะครับ มาทำเป็นเกล็ดกรอบนะครับทำออกเป็นน้ำพริกนะครับ ซึ่งเป็นวิถีชุมชนนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ หรือแม้จะทำมีกรอบนะครับผ่าน ต้นไม้ดอกสโหนต่างๆอะไรอย่างนี้ครับมีกรอบมีอะไรที่เรากินกันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเรียนว่า ทางอาชีวะเองนะครับส่งเสริมนโยบายนะครับแล้วก็จะจัดนะครับรองรับการเรียนการสอนในการที่จะดึงเอาซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจากชุมชนจากป่าชาวบ้านนะครับผ่านการเรียนการสอน เพื่อที่จะให้น้องๆเรานะครับได้ตระหนักรู้ตระหนักถึงนะครับการที่ ดำเนินการเกี่ยวกับการได้ศึกษา และก็นำไปสู่การพัฒนาทั้งในเชิงเศรษฐกิจส่งเสริมวิถีชุมชน อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งนะครับที่จะรองรับนโยบายนะครับพร้อมกับอย่างที่จะบอกนะว่าเราจะชูและก็ทำลงไว้ซึ่งการอนุรักษ์ถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับส่งต่อไปในระดับชาตินะครับในระดับโลกต่อไปด้วยนะครับเพื่อเห็นถึงคุณค่านะครับของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นผ่าน งานนะครับการเรียนการสอน 3 ประเภทดังกล่าวที่ว่านะครับทั้งอาหารแฟชั่นสิ่งทอนะครับแล้วก็ศิลปะสมัยใหม่ต่างๆ ที่จะร่วมเข้าไปนะครับในสื่อสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้นนะครับในเบื้องต้นเราก็จะนำเรียนว่าวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะส่งเสริมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับ การอนุรักษ์นะครับที่เกิดขึ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ เพื่อที่จะดำเนินการในการเข้ามาเป็นบริบทที่จะส่งเสริมและเกิดการขับเคลื่อนต่อไปนะครับในอนาคตตามนโยบายของรัฐบาลนะครับขอบคุณมากครับ